อย่ารออะไรอ่ะ
ไม่ได้หรอ
มึงไม่อยากเป็นแบ็ค เข้าไปหาโซ่ข้างในนะ
โซ่มันเจ็บ
ไปบอกเรื่องพี่โซ่มันเรื่องมึงไปรัก
พี่หนูขอเข้า
โอ้โหนี่หนอ
ไม่ VIP
มีนั่งขายโอ้โห
เราไม่เล่าหรอว่านี่เราไป present โซ่มายังไงบ้าง
ไม่รอผมว่า เขาพูดถึงถามเป็นเรื่องโซ่อย่างเดียวเลยอ่ะ
ไปออดิชั่นนี่เขา
ไม่เขาถามว่าโซ่คือใคร
จริงเหรอ
เออเขาถามว่าโซ่คือใคร
บ้าเขาถามว่าทำไมถึงเชียร์โซ่โซ่ให้มาสมัครเหรอ
โซ่เต็มปาก
จริงจังมาก
เขาถามถึงโซ่ให้พี่พูดถึงโซ่ไงว่าคิดยังไงว่าถึงเชียร์โซ่อะไรอย่างเงี้ยทำไมโซ่ถึงให้มามันเชียร์โซ่ตามโซ่ทุกที่เลยเหรอ ก็พี่เพนไงพี่เพนทีมงานที่เจอกันตลอดเลย
พี่เพนเลยเหรอที่ไหนกรุงเทพเหรอ
พี่เพนเขาเป็นทีมงานของตัวเอง ตอนนี้อยู่ที่ชลบุรี
ออกไปลงมา เยอะไหมอะคนอะ
เยอะประมาณ200อ่ะแต่ที่เป็นทีมแรกเลยไง
มีโอกาสติดไหม
เขาถามแต่โซ่
ไม่ถามเรื่องพี่เลยถามเรื่องโซ่อย่างเดียวอ่ะ
กรรมการมีใครบ้างอะ
เขาไม่มีกรรมการมีทีมงาน
ถ่ายวิดีโอดีกว่า
ที่ถ่ายวิดีโออยู่โซ่นั่นแหละ อยากไม่อยากติดอ่ะ
อุ้ย
พี่หญิงสวย
ไว้ไหนดีวะ
โซ่ภาษาอังกฤษไงว่าโซ่ไง
เชน
ก็ต้องงงเลยแก